โอ้โห แดงหมด เกาทั้งวันกูว่ากัดอะไร โอ้ยแดงเลยขอดูหน่อยเนี่ยเขาคันเนี่ย โอ้โห เละเลยทุกคน โอ้ย เละแบบเละจริงๆอะแล้วว่าเราดูแลดีเราก็พลาดตรงนี้ได้ไง หน้ากามันเนี่ย แล้วเขาเกาทั้งคืนเลยทุกคน
นี่ทุกคนจนเราได้ซื้อขนมตัวนี้มาลองนะคะ ขนมตัวนี้เป็นขนมของ Gentle Paws เนาะชื่อ Skin and Coat Care นะคะ เขาใส่สารสกัดมาโคตรเยอะทุกคนเนี่ยเห็นไหม7,500 3,000 1,200 750 150 1,500 ซึ่งแต่ละตัวมันช่วยดูแลเรื่องผิวหนัง แล้วก็พวกเส้นขนของน้องได้ดีมากๆค่ะ ใครที่แบบมีปัญหาน้องๆที่แบบว่าเป็นผื่นแดงคันผิวหนังไม่ค่อยดี หรือว่าขนร่วงบ่อยๆ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เนี่ยตัวนี้มันมีแบบโอเมก้า 3 จากปลา มี DHA ด้วย มี EPA ด้วย ซึ่งตัวนี้ช่วยบำรุงขนจากต้นตอจริงๆ
3 weeks later.
หลังจากกินนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือน้องขนสวยมากทุกคนเห็นตรงนี้ไหมมันเป็นสีทองแบบประกายเลยคือขนสวยจริงๆอะแล้วมาให้ดู เนี่ยเห็นไหม มันหายไปมันดีขึ้นจริงเนี่ย โอ้ ทุกคนดูดิ มันช่วยแบบบำรุงขนจนขนเป็นสีทองเงาวิ้งอะคือขนสุขภาพดีมากแล้วหนึ่งกระปุกอะมันมี 114 เม็ดคือคุ้มมากๆ อยากให้ไปลอง